สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเนาะเรามาดูผลของวันที่สิบเก้ากันก่อนนะคะ นอยเฉพาะกิจเนาะสองห้าหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าห้าหนึ่งแอดก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างห้าสามเนาะ อ่าแอดมีสามห้านะคะ ตัวที่เน้นด้วยนะคะ ส่วนตารางแอดตัวเด่นมานะคะ พิเศษนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์ดูกันเบิ้ลแอดไปให้ห้าห้ามาศูนย์ศูนย์เนาะตัวเด่นมานะคะ สำหรับล่างแปดเก้าเนาะแปดเก้าแอดก็หลุดไปนะคะ ตัวเด่นมาเฉพาะเก้า ส่วนในน้อยปกตินะคะสามเก้าสามนะคะสามเก้าเก้าสามมาตารางนะคะเก้าสามเข้าตาราง อ่ะล่างแปดศูนย์เนาะแปดศูนย์แอดหลุดไปนะคะมาเฉพาะศูนย์ตาราง แล้วก็ วี ไอ พี นะคะสี่ อ่าหกสี่หกนะคะ สี่หกมานะคะพี่น้องจ๋าสี่หกมาเข้าตารางเนาะสำหรับสี่แอด เอามาก็ไม่มีสี่หกเนาะดึงสี่เก้าออกมาแอดก็ลืมเขียนให้นะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะอันนี้ก็เข้าตารางไปเนาะส่วนล่างสามหนึ่งนะคะสามหนึ่งมาใน อ่า ตัวเจาะนะคะแล้วก็ตารางด้วยเนาะ อ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะอันนี้รวมตารางแล้วเราก็เข้าไปสี่คู่เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะอ่ะไปกันต่อวันที่ยี่สิบนะคะ อ่ะ วันที่ยี่สิบนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะอ่ามาดูกันนะคะว่า อ่าเรามีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับตารางตัวเด่นเนาะ อ่าสำหรับตารางตัวเด่นนะคะแอดก็จะมี สี่ ห้า เจ็ด แปด สอง เก้านะคะเก้าหรือหกเนาะอ่ะทีนี้เรามาจับคู่กันนะคะ หกนะคะหกก็จะมีหก สอง หกสี่ หกเจ็ดแล้วก็หกเก้านะคะ อ่ะ สำหรับเจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด และก็ เจ็ดเก้านะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวอ่ะไปดูตัวชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ไปดูในชุดกันเนาะโอ้ยดูตัวหนังสือแอดวันนี้พี่น้องจ๋า ดึกดึกมากแล้วจริงๆนะคะ เริ่ม อ่ะ ไปตามนี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ลงก็แอดก็กลัวรอนะคะดึกแค่ไหนก็ต้องลงเนาะอ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ อ่าสำหรับแนวทางในชุดกันนะคะแอดก็จะมีเก้าสอง สี่หนึ่ง ห้าแปด แล้วก็สามสองนะคะ อ่าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ อ่าการเบิ้ลให้ไปที่หกหกกับเจ็ดเจ็ดเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวนะคะ อ่ามาดูกันเนาะว่าแอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมีหกสี่ หกสี่อย่าลืมกลับหัวเป็นเก้าสี่ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็หกเก้าเนาะ เจ็ดสอง เจ็ดแปดนะคะอ่ะสำหรับในชุดกันนะคะแอดจะเน้นไปที่สี่หนึ่ง ห้าแปด อ่ะส่วนการเบิ้ลนะคะอย่าลืม หกหกหรือเก้าเก้าเนาะอ่ะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขอาจจะหลายตัวนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องตามทุกตัวเนาะอ่าเลือกตัวที่ชอบนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนนะคะ ก่อนออกไปนะคะแอดก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าชมคลิปจบแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยเนาะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ